สวัสดีครับผมนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับผมเต้ไงไหนยิ้มสิจ๊ะนะครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์ป้อมนะครับวันนี้อาจารย์เต้เขาถ่ายกล้องนะครับถ่ายคลิปให้นะครับวันนี้นะครับ เราอยู่ที่แคมป์หลังเขื่อน นะครับที่จังหวัดราชบุรี นะครับในวันนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังไม่เคยกางเต็นท์นะครับหรือต้องมีอะไรบ้างนะครับวันนี้เราก็จะมาบอกเบื้องต้นให้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับวันนี้มีอะไรบ้างเราไปดูกันนะครับอุปกรณ์ชิ้นแรกครับ นะครับอุปกรณ์ชิ้นแรกที่เราต้องมีนะครับ เป็นแผ่น ground sheet นะครับ ground sheet นะครับมีหน้าที่อะไรนะครับ ground sheet มีหน้าที่นะครับปูพื้นราบนะครับปูพื้นราบปูรองนะครับก่อนที่จะถึงเต็นท์ของเรา นะครับ ถ้าสมมตินะครับในการ ตั้งแคมป์เนี่ยนะครับจะเป็นพื้นหญ้าอย่างนี้ นะครับหรือจะเป็นพื้นอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ในตอนกลางคืนเนี่ยนะครับเขาจะมีน้ำซึมออกมานะครับแผ่น ground sheet จะเป็นตัวช่วยนะครับในการ กันน้ำที่ระเหยจากต้นหญ้านะครับหรือพื้นดินเนี่ย ขึ้นมานะครับทำให้เต็นท์เราด้านล่างไม่เปียก นะครับเราก็จะปูแผ่น ground sheet ก่อนนะครับ นะครับ ก็จะเป็นเต็นท์ นะครับเต็นท์ก็จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเต็นท์ที่เราต้องการนะครับวันนี้เราก็ สาธิตนะครับในเต็นท์นะครับขนาด205นะครับคูณ150คูณ105นะครับ ก็เป็นเต็นท์ที่ ผมซื้อมานะครับก็ราคาไม่เท่าไหร่นะครับก็ถูกๆนะครับไม่แพงมากนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับนะครับ ถ้าเราไปที่ไหนนะครับที่เขามีน้ำค้างเยอะๆนะครับหรือริมลำธารนะครับหรือริมน้ำตกต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ จะมีน้ำค้างตกลงมาเยอะ นะครับเราก็จะมีแผ่น flysheet ด้านบนนี้ นะครับ รองอีกชั้นหนึ่งนะครับแต่สำหรับมือใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เวลาเลือกเต็นท์ก็พยายามเลือกเต็นท์ที่ มีแผ่น flysheet ในตัวหรือมีแผ่น flysheet แยกก็จะช่วยได้เยอะมากนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาสาธิตนะครับการกางเต็นท์กันนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราปูแผ่น ground sheet ก่อน แผ่น ground sheet นี่ก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับราคาก็ไม่แพงมากนะให้เราปูไป เราปูสัก2ชั้นก็ได้ทับครึ่งก็ได้นะครับตามสบายของเราเลยครับเลือกเลย นะครับ ถ้าเราต่อไปนะครับให้เรา นะ แกะเต็นท์ออกมา แกะออกมานะครับ เต็นท์นะครับเราก็จะประกอบไปด้วยนะสมอบก สมอบก เป็นอย่างนี้นะครับสมอบก นะ แล้วก็แผ่นกันน้ำค้าง กับแผ่นกันน้ำค้างนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูตอนหลังเนาะ ต่อไปนะครับให้เรานะครับดึงนะครับ ท่อคาร์บอนนะครับเป็นเสานะเสาคาร์บอนสำหรับการยึดเต็นท์ยึดโครงเต็นท์นะครับเราแยกไว้ก่อน เราก็จะมาปู แผ่นเต็นท์กันนะครับตัวเต็นท์ ครับ ปูออกมา นะครับ แล้วก็สำหรับนะครับ มือใหม่ในการกางเต็นท์นะครับ ในการกางเต็นท์เนี่ยนะครับเราไม่รู้ว่าในทิศทางไหนเนี่ยนะเขาจะมีลมเย็นบ้างนะเราไม่รู้เลยนะครับวิธีขั้นต้นในการเช็คนะครับว่า แถวนี้นะครับลมนั้นผ่านไปทางทิศทางใดนะครับก็หาพวกเศษไม้แห้งเนี่ยพวกนี้นะเศษไม้แห้งนะครับท่านลองโยนดูนะว่าทิศทางลมไปทางไหนขออนุญาตนะให้ท่านลองโยนดู นะสังเกตว่าเราปล่อยไปเนี่ยทิศทางไปทางนี้นะแสดงว่าลมจะเอียงไปทางนี้นะครับถ้าท่านอยากจะนอนเย็นๆหน่อยนะก็พยายามหันหน้าเต็นท์ไปทางทิศทางด้านนี้เนาะสมมตินะครับสมมติว่าเราเจอแล้วว่าทางนี้ทิศทางนี้ลมมานะ ลมมาทางนี้ให้เรานะครับหันหน้าเต็นท์นะครับ ไปทางทิศทางนี้ หน้าเต็นท์เรานะก็จะมี ช่องประตูอยู่นะช่องประตู นะครับ ให้เราตั้งกลางไว้ นะครับ แล้วเราต่อไปนะครับให้ท่านนะครับ ดึงท่อมานะเป็นท่อคาร์บอนไฟเบอร์นะครับท่อนี้นะครับตัววัสดุเนี่ยนะครับเขาจะทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ที่เขาไว้ทำเรือนะเป็นคาร์บอนตัวเดียวกันนะครับ นะก็จะมีความเหนียวมากนะให้ท่านต่อกันนะมันก็จะยาวประมาณนะประมาณ3.50 เมตรประมาณนี้นะคร่าวๆ6ท่อนนะครับ2 อันเนาะ2เส้นนะครับท่านวางไขว้ไว้ก่อนเลย มาต่อให้เรียบร้อย วางไขว้ไว้ นะครับ ลำดับต่อไปนะครับเราก็จะทำการนะครับ นำท่อคาร์บอนเนี่ยนะครับใส่ไปที่รูของเต็นท์นะถ้าจะสังเกตว่าเต็นท์ตัวนี้น่าจะมีรูนะมีรูของเต็นท์นะเราก็จะใส่ท่อคาร์บอนเข้าไปนะครับ เป็นแนวทะแยงมุมนะครับเป็นกากบาท อย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ค่อยๆใส่ไป พอท่านเสร็จแล้วนะครับ ท่านจะเห็นว่าหัวมุมเต็นท์เนี่ยจะมีฐานรูอย่างนี้ มีสองรูเนาะรูด้านในนะครับด้านในเราจะเอาไว้ยึดโครงเต็นท์นะครับส่วนรูด้านนอกนะครับเราจะเอาไว้ปักสมบกนะครับปักยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับเราต่อไปนะครับให้เรานำเสาคานนะครับมาเสียบไว้ที่รู นะครับในการรับเสาคานนะครับที่ปลายของเต็นท์นะครับ รูด้านในเนาะ ใส่ไว้ก่อนสองรูเลย นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับให้ท่านไปที่ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้าม เต็นท์ก็จะเริ่มยกแล้ว นะครับให้ท่านค่อยๆขยับเนาะ ขยับ ใส่รูเต็นท์ไปก่อน นะ ใส่ไป ตอนนี้เต็นท์เริ่มยกแล้วนะ ท่านก็จะได้ประมาณนี้เนาะเมื่อเสร็จแล้วนะครับอย่าลืม ผูกเชือกด้านบนนะครับเพื่อเป็นการยึดนะครับยึดให้คานของเต็นท์เนี่ยไม่ขยับไปไหนเนาะ ครับมัดไว้นะครับเป็นเงื่อนง่ายๆนะครับมันเงื่อนรูดเลยปกตินะครับ ผูกก็ตัดไป นะครับแค่นี้ท่านก็ได้เต็นท์แล้วนะเมื่อท่านได้เต็นท์แล้วท่านก็ปรับทิศทางตามที่ท่านชอบเลยนะครับว่าลมมาทางไหนท่านอยากได้เย็นขนาดไหนนะครับจัดเลยนะครับแล้วต่อไปนะครับ ให้ท่านติดนะครับ ตัวนะครับเขาเรียกเป็นตัวกันน้ำค้างนะเพราะว่ารุ่นนี้นะครับมันจะไม่กันฝนนะเพราะฉะนั้นเวลาน้ำค้างลงเนี่ย มันก็จะหนาวตอนกลางคืนนะครับถ้ามีแผ่น flysheet เนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับหนาวแน่ๆ แล้วก็ให้ท่านติดไว้นะ โดยเรานะเอาตัวกระขอนะครับเกี่ยวนะครับกับตัวเกี่ยวรูสุดท้ายเนาะ ไปนะครับทั้งสี่มุมนะครับ แค่นี้นะครับ ต่อมา สมอบกสมอบก เราก็จะมาขึง นะครับขึงเต็นท์กันนะครับเพื่ออะไรนะครับเวลาลมพัดแรงๆนะครับเต็นท์ก็จะไม่โยกไปไหนนะครับแต่ถ้าท่านกางภายในอาคารก็ไม่ต้องตอกสมอบกนะ โอเคต่อไปนะเราจะมาเริ่มตอกสมอบกกันนะครับ อุปกรณ์ในการตอก อุปกรณ์ในการตอกขอบคุณคุณเต้มากนะครับ <laughs> นะครับอุปกรณ์ในการตอกนะครับอันนี้ของเต้ก็เตรียมเป็นค้อนยาง เป็นค้อนยางนะครับทั่วไปนะครับเพื่อจะได้ไม่เกิดเสียงดังมากนะครับเวลาเราตอกนะครับอ่ะกลับมาทำการตอกกันนะครับ ในการตอกสมอบกนะครับในการตอกสมอบกนะครับ พยายามนะครับอย่าตอกเป็นแนวตั้งอย่างนี้นะครับเพราะว่าอะไรบางทีเต็นท์อาจจะรูดอะไรขึ้นได้นะครับนะทางที่ดีนะครับควรจะตอกทะแยงเฉียงนะครับประมาณ45องศานะครับเพื่ออะไรนะครับเวลาเต็นท์เขาเขยื่อนเนี่ยมันจะดึงกันมันจะไม่สามารถเขยื่อนขึ้นเยื่อนลงได้นะครับเราก็ตอกเฉียงไปประมาณ45องศาเนาะ สังเกตว่าการตอกเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีเสียงเพราะว่าอะไรเราใช้ค้อนยางเนาะจะไม่รบกวนเต็นท์ข้างๆด้วย นะครับ เราตอกนะครับตอกให้หมดเสมอพื้นดินเลยเนาะจะได้ไม่ต้องเตะสะดุดเนาะโอเคตึงแล้วนะครับ1จุดนะครับต่อไปนะครับอ่ะถึงไปนู้นถึงไปนู้น นะครับในการกางเต็นท์เนี่ยผมจะมี นะครับอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือเราต้องดึงเต็นท์ให้ตึง เอาแนวให้ตึงก่อนนะ โดยการดูเนี่ยเราดูมุมฝั่งตรงข้ามก่อน นะครับถ้าสมมติมาหมุนที่2เนี่ยถ้าต้องดูให้แผ่นตรงนี้นะครับแผ่นขอบเนี่ยมันตึงก่อนนะครับแนวที่ต้องการแล้วท่านจะยึดเลย สำหรับหมุนที่2นะ เหมือนเดิมครับเสียง45องศา ต่อให้ปลายสมบกนะครับปักถึงพื้นนะจะได้ไม่ต้องเตะสะดุด นะครับต่อไป ไปฝั่งที่3กัน ฝั่งที่3นะครับให้ท่านดึงดูมุมเห็นไหมให้มันตึง นะครับ ปักไว้ก่อน ปักไว้ก่อนนะครับให้ปักเอียงไว้นะครับแล้วท่านก็ไปดูด้านข้างว่ามันหย่อนหรือเปล่าถ้ามันหย่อนยู่ไปทางนู้นก็แสดงว่าตรงนี้อาจจะองศาไม่ตรงนะครับก็ให้ขยับสักเล็กน้อยอันนี้ตรงแล้วนะครับ ก็ทำการตอกลงได้เลย นะครับขยับเล็กน้อยตอกเลยเหมือนเดิมครับ45 องศานะครับหัวหมุดปัก โอเคต่อไปฝั่งตรงข้ามอีกทีหนึ่ง นะครับตรงนี้ เต้นมาทางนี้ ก็เห็นว่าตอนนี้มี2มุมแล้วนะครับก็ให้ท่านดูนะครับมุมนี้กับมุมนี้ต้องตึงนะครับจะเอ็นมาอย่างนี้ถ้าตรงนี้ตึงอย่างเดียวฝั่งนี้หย่อนไม่ได้นะครับให้ตึงทั้งสองฝั่งอย่างนี้นะครับกะ balance ดูดีนะครับโอเคตึงสองฝั่งแล้วนะ จับดู test ดูโอเคได้แล้วมุมนี้ชัวร์นะครับเฉียงปาก45 องศาเหมือนเดิมนะ ตรงไป นี่ไม่ลงมาเตะ <laughs> บางทีต่อไปก็เจอหินนะก็หลบๆหน่อย นะ เอามาอีกทีหนึ่ง ดัดสมอแป๊บ ประมาณนี้นะครับอันนี้ไม่เป็นไรนะครับเราเข้ามาดัดได้เนาะทีนี้เราก็จะได้เต็นท์ของเราแล้ว นะ ต่อไปเราไปดูด้านในกันดูด้านในกันดูด้านในกัน เราก็จะเปิดเต็นท์แวบเข้ามา นี่นะครับ ต่อไปในเต็นท์เนี่ยนะครับก็จะมีตัว มัดนะครับ เต็นท์นะก็ท่าน มัดไว้นะครับเปิดระบายอากาศไว้ก่อนนะครับ มันงั้นรู้ธรรมดานะครับง่ายๆ ต่อไปนะครับอันนี้เป็นตัวกันแมลงนะครับกันแมลงเรานะถ้าตอนกลางคืนอากาศร้อนๆนะครับเปิดทิ้งไว้นะครับเพราะว่าตัวนี้เขาจะกันแมลงอยู่แล้วเนาะ ต่อไป ม้วน มีตัวนั้นในล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ทีนี้มาดูเต็นท์ด้านในกัน นะ ตอนนี้เต็นท์ด้านในนะมีความ ตึงนะตึงพอสมควรเลยนะ แล้วก็วิธีการดูนะครับให้เล็งให้ตรงว่าเต็นท์มันตึงจริงหรือเปล่านะท่านดูแนวตะเข็บเห็นไหมตอนนี้นะด้านนี้มันหย่อนนะด้านนี้มันหย่อนอยู่ด้านขวามือผมเนี่ยทำให้เต็นท์มันหย่อนทางนี้ถ้าไม่ได้ให้เราปรับทางนี้นิดนึง จะสวยงามเลยนะครับ วิธีการดึงสมอบกอันนี้มันเราดึงไม่ได้เนาะใช้ตัวช่วยนะหัวสมออีกอันหนึ่งนะครับเกี่ยวขึ้นมานะเล็กน้อยนะดึงขึ้นมาได้แล้ว นะครับอ่ะขยับหน่อย เห็นไหมเต็นท์ด้านในเริ่มดีขึ้นละ โอ้โทษเลย45 องศาเหมือนเดิมนะครับต่อไป โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วใช้ได้นะครับ นะครับสำหรับนะครับมือใหม่นะครับก็แนะนำนะครับควรจะหา เสื่อสักผืนหนึ่งนะครับแล้วก็เบาะรองนอนนะครับซึ่งเบาะรองนอนตอนนี้ก็มีทั้งประเภทเป็นเบาะสำเร็จรูปนะครับที่ไม่ต้องเป่าลมแล้วก็มีเบาะประเภทเป่าลมนะครับก็หลายๆบริษัทก็ท่านก็ไปเลือกดูเอานะครับที่ท่าน ชอบนะครับแล้วก็หาหมอนเล็กๆสักใบหนึ่งนะครับพอแล้วนะครับท่านก็เข้าไปได้เลยนะเข้ามาดูกันนะครับ โอเคประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นเต็นท์สำหรับนอนได้ประมาณ2คนนะ2คนนี่ก็โอเคเลยนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมต้องนอนคนเดียวนี่ก็คือผมติดแล้วนะเพราะผมสูงประมาณ180กว่านะมันก็จะติดนะครับก็สำหรับคนตัวใหญ่ๆก็ผมแนะนำนะครับก็ควรจะเต็นท์ที่มันใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับท่านก็สามารถไปดูได้นะครับว่าขนาดของท่านนั้นนะที่ท่านต้องการนั้นเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ต่อไป สาธิตวิธีการเก็บเต็นท์ ไปนะครับวิธีการเก็บเต็นท์ให้ท่านทำตั้งแต่ หน้าไปหลังเลยนะครับอันดับแรกท่าน นะ เก็บเต็นท์ก่อนนะครับโดยการ ปิดประตูนะประตูด้านนี้ก่อนด้านข้าง ให้ปิดประตูก่อน นะครับ ถ้าไม่ต้องกลัวนะว่าตอนพับนะมันจะโป่งจะเปิดยังไงนะเพราะว่ามันก็ต้องระบายอย่างนี้อยู่ดีนะครับท่านก็ต้องมาไล่ลมอยู่ดีนะครับ เก็บเหมือนเดิม เก็บมาเลยประตูให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับปิดประตูแล้วด้านบนนะด้านบนท่าน เอาตัวกันน้ำค้างนะครับออกนะครับ ครับเก็บให้เรียบร้อย เอาวางไว้ก่อน นะครับต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับนี่แกะนะครับตัวมัดเสานะครับออกก่อน โอเคมาเสร็จแล้วนะครับรวงเสาทั้ง4ฐานนะครับอย่าเพิ่งถอดนะครับให้เราถอดสมอโบกก่อนอย่าลืมนะเหมือนเดิมครับหาได้เกี่ยวขึ้นมานะครับเกี่ยวขึ้นมาเล็กน้อย ท่านก็ดึงด้วยมือได้ละ เป็นเสร็จแล้วนะครับ เสาทั้ง4เสานะครับท่านถอดฐานได้เลยทีนี้ ในการเก็บเสา นะครับท่านจะดึงก็ได้นะครับถ้าท่านดึงให้ท่านเขย่าเล็กน้อยนะครับเพื่ออะไรเพื่อเวลานะครับดึงออกไปเนี่ยเสาเขาจะได้ไม่หักครึ่งนะไม่หลุดตรงกลาง เขย่าเล็กน้อยเขย่าเล็กน้อยนะครับเขย่าเพื่อไม่ให้เขาติดเนาะ เสร็จแล้วท่านก็พับเหมือนเดิม เก็บตามแนวเดิมของเขาเนาะ นี่นะ เขย่า เขย่าเขย่านะครับ เขาจะไม่ติดนะครับ โอเคเสร็จแล้วพับครับ ต่อมาด้านในเนี่ยนะครับจับสี่มุมจับสี่มุมให้ตึงก่อน นะครับ ด้านกลางนะสำหรับผมเองนะผมจะเป็นอย่างนี้นะผมจะพับเก็บมันเรียบร้อยนิดนึง นะครับ เพราะเวลากางมาเนี่ยนะเขาจะได้ไม่มีรอยพับที่ไม่สวยงามนะครับ ก็พับให้เรียบร้อยไป นะครับ ต่อไปนะครับการพับนะครับให้ท่านแบ่งเป็น3ส่วนนะครับเก็บนะร้อยนะครับ ให้ท่านพับไปเลย3ส่วนนะครับ พับส่วนที่1นะครับ นะครับแล้วก็ท่านก็พับนะอีกส่วนหนึ่งนะครับให้มันเท่ากันนะวัดระยะออกมานะครับ แล้วพับกลับเข้ามา กลับกันนะครับกลายเป็น3ส่วนเนาะ1 2แล้วก็3นะครับ ขยับให้ balance นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ให้ไล่ลมนะครับไล่ลมให้หมดไล่ลมให้ ไล่ลมให้หมด เพื่อเราจะเก็บเป็นง่ายๆนะบางคนท่านอาจจะ ม้วนไปเลยก็ได้นะเริ่มม้วนไปเลยแต่ระยะทางอาจจะยาวครับก็พับครึ่งสักนิดนึง ให้มันสั้นลงหน่อยนึงนะครับเราก็จะได้ง่ายๆกว่าเดิมเนาะ ไล่ลงไป ครับ รายการม้วนนะครับท่านก็ม้วนจาก นะตรงริมด้านในนะครับเพื่ออะไรเวลาลมแรงงุนนะมันก็จะไล่ออกสบายเลยครับเอาเสาเต็นท์
ได้ครับ เอาปลาบูเอ้ยเอาปลากดแทนได้ไหมครับ
นะครับเวลาเราม้วนนะครับ ก็เราให้
เป็นอยู่
นะเราก็ต้องดูนะครับว่าปลากดนั้นตัวขนาดไหน
ได้ตัวเล็ก
ไม่ใช่ฮะ นะ ใส่ซองเข้าไปนะครับในซองเขา ม้วนครับ นะ เรียบร้อย เห็นไหมเขาจะไล่ลมแบบอัตโนมัติเลย ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เชือกไปเลย
ของเยี่ยมพี่
ครับเชือกในการมัดเต็นท์เนาะการทำการมัดไป
อยู่พื้นอะข้างหน้าหนูอะ
ทีละนะครับซ้ายและขวาขวาและซ้ายง่ายๆนะทำกันรูดนิดนึง ครับแค่นี้นะครับ เก็บไปแล้วนะครับต่อไปนะครับ ให้ท่านเก็บสมอบกนะอันไหนที่ไม่ตรงนั้นก็ดัดเอานะครับ ดัดเอานะครับสมมติว่าดัดเสร็จแล้วแล้วกันนะ เก็บนะครับสมอบกนะครับ เข้าซองให้เรียบร้อย แล้วก็เก็บเข้าซองนะครับ ตามปกติของเรา รูดเก็บเรียบร้อย ลืม ไม่เป็นไรเราให้เก็บใหม่ นะครับ เพียงเท่านี้นะครับการเก็บเต็นท์เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็นะครับต่อตัวแผ่น ground sheet อะไรท่านก็พับตามปกตินะครับถ้ามือเป็นมือใหม่นะครับไม่มี flysheet ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มีหน้าฝนนะครับหรือน้ำค้างแรงนะครับแนะนำว่าต้องมีแผ่น flysheet และก็แผ่น ground sheet ด้วยนะครับสำคัญมากแผ่น ground sheet เนี่ยนะครับก็นะครับในวันนี้นะครับก็ขอสาธิตนะครับการกางเต็นท์เก็บเต็นท์นะครับเบื้องต้นไว้ในสำหรับเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องคุณเต้ด้วยนะครับช่องผมเต้ไงไหนยิ้มสิจ้านะครับก็ในวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปนะครับเราจะไปที่ไหนนะครับก็ติดตามได้นะครับในช่องคุณเต้นะครับไปแล้วบ๊ายบาย